ครับเราเปิดกล่องมานะครับก็จะมีตัวของขานะครับไว้วางเครื่องแล้วก็ตัว ไว้รับชิ้นงานนะครับด้านซ้ายกับด้านขวา เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการประกอบขากันก่อนนะครับ วิธีแยกนะครับเราจะมีเห็นเป็นตัวเหล็กแบบนี้ใช่ไหมครับ เหล็กตัวไหนที่มีเป็น45แบบนี้ครับคือจะเป็นเหล็กสำหรับในการประกอบเป็นตัววาง ตัวเครื่องนะครับแต่ถ้าเหล็กตัวไหนที่เป็นเหล็กตรงแบบนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะใช้ในการประกอบขาครับ <coughs> เราก็จะประกอบขาให้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย นะฮะนี่จะมีตัวน็อตยึดแบบนี้ อันนี้เป็นการเซตเพื่อว่าทำเป็นตัวฐานวางเครื่องนะครับจะได้เห็นภาพในการประกอบมากขึ้นก็จะมีถุงที่เป็นถุงอะไหล่นะครับถุงที่เป็นตัวน็อตนะครับ ถุงที่เป็นตัว ลูกปืนพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้ถุง3ถุงนี้ ในการประกอบกันโอเคครับอันนี้เราก็จะเป็นหน้าตาของขาที่เริ่มประกอบได้แล้วนะครับจะเห็นว่าเราจะใช้ตัวเหล็กฉากตัวนี้ครับเป็นตัวคอย <coughs> ยึดนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็คือเราจะใช้เหล็กฉากแล้วก็ตัวน็อตอย่างละ2ตัว แล้วก็ขาคล้องกับเหล็กฉากด้านล่างอีกตัวนึง เราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมนะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวฐานสำหรับวางเครื่องจักรแล้ว เห็นไหมฮะ โอเคครับอันนี้จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างของตัวขาสำหรับวางเครื่องแล้วนะครับ นะฮะเราจะยึดเหล็กฉากทั้งบนทั้งล่างเลยเพื่อเสริมความแข็งแรงของมันเนาะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับจะเห็นว่าออกมาเริ่มเป็นตัวฐานแล้วนะ โอเคพอเรายกตัวเครื่องมาแล้วนะครับเราจะเอาตัวปรับอุณหภูมินะครับเสียบตั้งและไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตัวด้านล่างของเครื่องครับเราจะทำการต่อสาย โดยตัวของสายนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ สายจะมีเลขแล้วก็มีสีบอกอยู่แล้วนะครับสีแดงชนสีแดงเนาะสีน้ำเงินชนสีน้ำเงิน เห็นไหมฮะจะเป็นสองสีแบบนี้ก็เสียบตามเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญเลยนะครับ ตัวสายเหล็กตัวนี้ครับจะเป็นสายที่มากับตัวปรับอุณหภูมินะทีนี้เราจะต้องเสียบต่อตรงเข้ากับตัวของหม้อกาวนะครับแบบนี้เลยจะมีรูให้เสียบอยู่แบบนี้ ตัวนี้นะครับซึ่งสำคัญมากเลยต้องเสียบนะครับเพื่อให้อุณหภูมิกับหม้อกาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ โอเคครับตัวนี้จะเป็นตัว roller นะครับที่เราจะไว้ใช้ในเรื่องของการรับชิ้นงานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาสองชิ้นเนี้ย มาต่อกันนะครับ โดยใช้เหล็กตัวนี้เป็นตัวยึดของระหว่างสองชิ้นนี้นะครับ นี่นะครับเป็นการยึดตัวของ roller นะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ตัว roller ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไป เราจะทำการยึดตัว ที่ไว้ รองกับตัว roller นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เราจะทำการ ใส่น็อตก่อนนะครับเพื่อจะทำ วางตัวของตัวรับชิ้นงานด้านซ้ายและด้านขวานะครับ หน้าตาหลังเราใส่ตัววางชิ้นงานกับซ้ายขวานะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นน็อตตัวเมื่อกี้นะครับ ยึดเอาไว้อยู่ ตัวทีตัวนี้นะครับ เราจะใช้ในการต่อเพื่อวางตัวจานวางปิดขอบนะครับ ตัวของจานวางปิดขอบนะครับ เราก็จะใช้ตัวน็อตยาวนะครับ เสียบจากด้านล่างแล้วเดี๋ยวก็จะมีตัวล็อกจากด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเครื่องที่ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ วางขา เป็นตัว roller รับน้ำหนัก ตัวถาดวางเอจแล้วก็ตัววัดอุณหภูมิ แค่นี้เองนะครับ อันนี้ใส่ขาแล้วก็เรียบร้อย เครื่องใหม่เอี่ยมเลย